มันทำไม่ได้แล้ว
เราทำต่อไป ไม่ได้ ไม่ดีไม่ปัง เพราะว่าเราไม่มีเขา
หลังจากที่เก๋ไก๋ได้ออกมาเปิดใจในรายการวูดดี้ ถึงทุกกระแสและทุกเรื่องที่ดราม่ากันในโลกโซเชียล วูดดี้ได้ถามว่าเลิกกันจริงหรือแค่คอนเทนต์ เก๋ไก๋ได้ตอบว่าหนูต้องทำแบบนั้นทำไม มันก็เป็นอย่างนั้น เขาอาจจะดูในหนังแล้วคิดว่าตอนจบอาจจะหักมุม วูดดี้ได้ถามว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกันใช่ไหม เก๋ไก๋ตอบว่าใช่ค่ะ ตอนที่เลิกกันไม่ได้ทำใจนาน แต่พอเลิกใจมันหวิว เพราะเขาคือ comfort zone พื้นที่ปลอดภัย วูดดี้ถามว่าก่อนจะตัดสินใจเลิกกันคิดนานไหม เก๋ไก๋ตอบว่าไม่นานค่ะ เหมือนเราคิดว่าการที่เราได้หยุดจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว มันก็ดีจริงๆ ดีสำหรับทุกคน วูดดี้ถามว่าเก๋ไก๋หยุดพักไม่ทำช่องไป1 ปีใช่ไหม เก๋ไก๋ตอบว่าใช่ค่ะ เราคุยกับเขาว่า ถ้าอยากให้มีคนดูหรือผู้ติดตาม ก็ต้องให้คนโฟกัสไปที่เขา คือเขาต้องไปทำของเขาอย่างเต็มที่ เขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำ วูดดี้ถามว่าเรื่องที่ไม่มั่นใจคืออะไร เก๋ไก๋ตอบว่าพูดไม่ฉะฉานค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบคิดวนทำอะไรแล้วเหมือนยังคิดว่า เรายังทำให้คนอื่นรักหรือชอบยังไม่ได้ ชอบบอกกับตัวเองว่าเราไม่สวยแล้วก็ไปหาทำมันก็ไม่มั่นใจเรื่อยๆ มันก็กระทบไปในหลายๆเรื่อง เราพูดให้คนอื่นเข้าใจไม่ได้ เราไม่รู้จะสื่อสารอย่างไร ทำอะไรมันก็คิดเยอะไปหมด ร้องไห้บ่อยมากแต่ไม่มีใครเห็น และมีคนบอกว่ามาได้ไกลเพราะเขา ซึ่งก็มีส่วน หลังจากคลิปได้เผยแพร่ออกอากาศไป ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย อาทิเช่น ซึมเศร้าวิตกกังวล แผลนางยังไม่หายดี ความเจ็บปวดมันยากจะอธิบาย เข้าใจได้ ผู้ชายคนเดียวตั้งแต่เด็กเติบโตมาด้วยกัน ไม่แปลกที่จะรู้สึกขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ นางน่ารักมากนะ ไม่เคยขอให้ใครมาสงสารแม้จะเจ็บขนาดไหน เข้าใจเก๋เลย แบบสร้างทุกอย่างมาด้วยกัน วันหนึ่งแยกกันไปมันต้องมีสะดุดบ้าง จะยังไงต่อจะไปทางไหนดี เก๋ต้องเดินหน้าต่อไป เก๋ยังมีครอบครัว เพื่อนที่ดีและแฟนคลับที่ดีอยู่ข้างๆเก๋นะ เราคือหนึ่งกำลังใจที่ส่งไปให้เก๋นะ เข้าใจนะ ยิ่งพยายามเข้มแข็ง พยายามสร้างกำแพง ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเป็นคนดังขยับนิดขยับหน่อยก็โดนด่าสู้นะเก๋ เข้าใจเก๋ไก๋มาก เราเคยเป็นแบบนี้เลย ต้องใช้เวลาเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น เดี๋ยวก็กลับมาสดใสเหมือนเดิม จริงๆ คนเราขับเคลื่อนด้วยกำลังใจนะ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยแรงกดดัน หรือคำด่าคำดูถูกใจดีกับตัวเองให้มากๆนะ มีคนรอดูคลิปเก๋ไก๋อยู่นะ รอดูผลงานอยู่นะ ขอส่งกำลังใจให้เก๋ไก๋เยอะๆเลย และไม่ว่าใครจะพูดอะไรเข้ามา ที่ทำให้รู้สึกแย่ ขอให้คิดซะว่า มันเป็นแค่คลื่นเสียงที่ผ่านเข้ามาในหู หรือถ้าบังเอิญไปอ่านคอมเมนต์ที่ทำให้รู้สึกแย่ ก็คิดซะว่ามันก็แค่ตัวอักษรเท่านั้น อย่าไปตีความเยอะหรือให้ค่า เพราะตัวเราคือสิ่งที่มีค่าที่สุดนะครับ